ไม่กระตุกหรอปะ
เฮลตามเฮลตาม เฮลได้ไม่เป็นวะ
ยังกระตุกอยู่ไหมอ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันดอไปเฉยๆไอ้เหี้ยเจอกูกันนะ
กระตุกปะ ใครดูอยู่บอกหน่อยดิ มันกระตุกไหม โอ้โห กระตุกปะพิมพ์มาหน่อยถ้าใครดูแล้วไม่กระตุกพิมพ์มาหน่อย กระตุก หรือไม่กระตุก
สัตว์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 ไม่มีติดแค่นั้นแหละ
โอ้โหแอทริก
กระตุกเอากระตุกจริงเหรอ กระตุก ไม่ทุกคนบอกกระตุกหมดเลยตอนเนี้ยเอาไงกระตุกค่ะ อ่ะจบ
เฮ้ยจะกดแข็งว่ะ
จบแล้วถ้ามันกระตุก
มาดิสัตว์เรนดอร์
กระตุก กระตุกเขาบอก
กระตุกกระติกกระตุกกระตักกระมักกระตักนี่แป๊บนึงบัง
กระตุก
หืม
กระตุก หายแล้วครับ กระตุกนะ กระตุกป้าพร้อม
กระตุกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงมากเกินไป
กระตุก งง นิดนึงตุก
ทำไมมึงพูด
สรุปกระตุก กระตุกพี่อ่านจ่ายค่าเน็ตก่อน อ่าคนเข้าเยอะพร้อมๆกันหรือเปล่าครับเออน่าจะใช่แน่เลย ขออนุญาตปาโทรศัพท์ทิ้งก่อนนะครับ มันกระตุก ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ กระตุกปะ เออ กระตุกค่ะ กระตุกออก
โอ้โหเหี้ย
จบ
โอ้โหไล่กูไล่กูจัง
มันจบ
จบแล้ว
เพราะว่ามันกระตุกปะ
เพราะมันกระตุกกระตุกกระตักไงที่วินพูดเมื่อกี้กระตุกกระติกกระตักอะไรไม่รู้งงไปหมด
กระตุกปะวอ
หืมกระตุกครับ
กระตุกเลยเหรอ ดูไม่ได้วอก็กระตุก
ดูไม่ได้เลย
ฉันดูไม่ได้แล้วมันกระตุกคุณ พร้อมกระตุกปะ
ทำไมผมมีผมสามเส้นนะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนปังปอนเลยอ่ะ
ก็ไม่กระตุกนะ
เฮ้ยเอเลนดอร์ยังไงเราอะกดมา
กระตุก
กดมานี่ดิ โอ้โห เฮ้ยยังไงเอเลนดอร์ยังไงเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเราโอ้โหได้แค่ไหนกันเชียววะ
กระตุก